พรรคเดียวใช่ไหมครับเป็นพรรครัฐบาลพรรคเดียว คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ
พรรคได้ได้ปรึกษาหารือกันพอสมควรนะครับท่านสุริยะเองก็จะเป็นเสมือนกองกลางเป็นแรงผลักแรงสนับสนุนตรงยุทธศาสตร์ส่วนกลางที่จะสนับสนุนในภาพใหญ่ทั้งหมดนะครับส่วนท่านสมศักดิ์เองเป็นคนที่มี ความรู้ความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะยุทธศาสตร์พื้นที่พื้นที่เฉพาะ พื้นที่เป้าหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ เหนือตอนล่างหรือภาคกลางก็จะเป็นพื้นที่เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่เราจะได้รับความกรุณาจากท่านสมศักดิ์เข้าไปดูแลลงไปทำงานร่วมกับสมาชิกของเราว่าที่ผู้สมัครของเราและทีมงานเราในพื้นที่นะครับเพื่อขับเคลื่อน โดยเฉพาะภาคใต้นะครับพอท่านสมศักดิ์เข้ามาเนี่ย จากผมเคยบอกว่าได้หนึ่งนี่ถือว่ากำไรแล้วเนี่ยตรงนั้นเก็บเป็นตัวเลขแล้วนะครับ เก็บเป็นตัวเลขไปแล้วเราจะขยับขึ้นมาห้าขยับขึ้นมาสิบอันนี้ขึ้นกับสิ่งที่ท่านสมศักดิ์จะไปช่วยกันทำครับเรื่องรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยมันเป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้าของทุกพรรคการเมืองนะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเราเราเลยวางเป้าหมายไปที่สามร้อยสิบมันจะเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งได้แต่ด้วยเงื่อนไขข้อจำกัดของรัฐธรรมนูญนะครับแม้เราได้สามร้อยสิบนี่นะครับการที่เราจะจัดตั้งรัฐบาลได้การที่เราจะเลือกนายกจากพรรคเพื่อไทยได้เนี่ยต้องอาศัยเสียงถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะเป็นมิติทางการเมืองที่ต้องมาพูดคุยกันต้องมาดูแลกันว่ามันจะได้สามเจ็ดหกได้อย่างไรนะครับ
ไม่ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนขั้วทางการเมืองแน่นอนครับ
แล้ววันนี้ถือว่าฟ้าที่เพื่อไทยเปิดพร้อมตั้งรัฐบาลแล้วหรือยังคะ
พรรคเดียวใช่ไหมครับเป็นพรรครัฐบาลพรรคเดียว คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ตั้งใจ ทำงานกันเต็มที่เพื่อให้ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุดพรรคเพื่อไทยมีพื้นฐานคะแนนนิยมจากการนำเสนอนโยบายและแนวทางของกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรค ทุกคนที่ทำไว้แล้วเนี่ยมันมีเสียงพื้นฐานอยู่ถ้าเราจะไปสร้างนักการเมืองหรือสสคนใหม่ในเขตใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีผู้แทนเนี่ย ผมว่ามีโอกาสเป็นได้สูงเพราะพรรคเพื่อไทยขายนโยบายที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับในระยะยาวแต่พรรคการเมืองอื่นอาจจะไม่มีนโยบายอะไรที่ดีแล้วก็ไม่สามารถชี้แจงทำให้เกิดเป็นรูปธรรมได้ก็ใช้ดังอื่นนะเป็นเครื่อง แลกคะแนนเข้ามาตรงนั้นเนี่ยถ้าเราไปทำความเชื่อหรือไปเข้าให้ถึงว่า อะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของพี่น้องประชาชนผมเชื่อมั่นว่าในพื้นที่นั้นๆจะเปลี่ยนเป็นสสพรรค เพื่อไทยเพิ่มขึ้นครับ ผมคิดว่าผมอยากจะขอให้พรรคให้ผมลอยลอยตัวนะครับ แล้วก็ไปได้ทุกสถานที่ ในขณะที่
เป็นลิเบโร
คือคือถ้าใจไปกำหนดกำหนดว่าให้ผมอยู่จังหวัดสุโขทัยจังหวัดเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องหรอกครับ ให้ผมลอยตัวที่สามารถเคลื่อนตัวไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ผมก็มีสมัครพรรคพวกที่จะคอยรับฟังแนวนโยบายของพรรคอยู่ ผมก็จะไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ จะพยายามไปให้มากที่สุดนะครับ เท่าที่กำลังหรือเวลาจะเอื้ออำนวยครับ
ทั้งท่านสมศักดิ์และกระผมจึงได้ตัดสินใจเข้าพรรคเพื่อไทย เพื่อมีส่วนในการทำแลนด์สไลด์ในครั้งนี้ เพื่อทำให้พรรคเพื่อไทย ได้นำนโยบาย ของพรรค คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน คิดใหญ่อันดับแรกของพรรคเพื่อไทยในนโยบายก็คือว่า จะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวัน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และผู้จบปริญญาตรีได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนการคิดใหญ่อันดับสอง คือการช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกร ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่จำเป็น ดังนั้นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจะทำได้นั้น เราจะต้องมีพรรคแกนนำรัฐบาล จะต้องมีจำนวนสส ที่ได้รับการเลือกตั้ง เข้ามาแบบถล่มทลาย หรือที่พวกเราเรียกกันว่าแลนด์สไลด์ และจากโพล ที่สำรวจนะครับ นิดาโพลก็เห็นชัดเจนว่าประชาชนนั้นต้องการให้พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาล และผมเชื่อว่าที่ท่านสมศักดิ์บอกว่าพรรคเพื่อไทยนั้น เป็นรัฐบาล เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนที่อยู่ในนี้ก็คงเห็นด้วยครับ